แล้วก็มาทดสอบกับเกม GTA เลยนะเฮ้ยไม่ใช่ PUBG นะครับการปรับตั้งค่าปรับแบบ Very Low เพิ่งลงมาจากบนเครื่องบินเลยนะครับ สเปค นี้ก็เป็น i3 1010F การ์ดจอ 1050 Ti นะครับ แรม 16 M2 480 GB พร้อมกับเคสหุ่นยนต์นะครับถ้าไม่เอาเคสหุ่นยนต์ก็จะถูกกว่านี้อยู่นะครับถูกประมาณพันนิดๆเลย นี่สเปคนี้ก็ เล่น PUBG ได้สบายนะครับ โอ้ คนลงเยอะได้แฮะเนี่ยครับ Very Low 80 เฟรม 70 เฟรม โอ้มีบางช่วงแต่100 เฟรมด้วยนะครับ ก็ถือว่า ทำได้ดีเลยนะถ้าไม่เอาหน้าจอนี่คืองบก็จะตกอยู่ ประมาณ 18,000 19,000 เอง นะครับได้คอมสวยด้วยได้ เล่นเกมลื่นไหลได้หลายเกมด้วยนะครับทั้ง PUBG FiveM นะครับหรือว่า แม้แต่เกม Call of Duty Warzone ก็พอไหวนะครับโดยการปรับตั้งค่าแบบต่ำ มันใช้ยังไงอ่ะปืนเนี้ย ทำไมมันตั้งได้แต่บนพื้นไม้เหรอหรือยังไง ผมตั้งที่ไรตายตลอด เนี่ยดูดิ มันไม่มีที่ให้ตั้งวะตรงนี้เหรอ บันไดเหรอ ตรงนี้เหรอ ตั้งไงวะ เพื่อนๆครับปืนคกนี่มันตั้งยังไง มันต้องตั้งบนสิ่งก่อสร้างเหรอ ตั้งในบ้านตายตลอดต้องไปตั้งบนดาดฟ้าปะ หุ้ยหมอกเยอะว่ะเหมือน Silent Hill เลย ไปผมว่าต้องตั้งบนดาดฟ้าแน่เลย ถ้าคนเยอะๆนะครับ frame rate ก็อาจจะอยู่ประมาณ 50-60 เฟรมนะ ไปตั้งที่ระเบียงดีกว่า ไหนระเบียงอ่ะเห็นไหมแป๊บ นี่ต้องตั้งตรงระเบียง เอา ไม่ได้อีก งงเลย หมอกลงจัด เดี๋ยวมาลองปรับ Texture Ultra นะครับแล้วก็ View Ultra ดูว่าจะเป็นยังไง ส่วนใครยังไม่ไปดูรีวิว FiveM นะครับไปดูกันได้เลยผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าสนใจก็ทักเพจหรือว่าทัก inbox มาได้เลยนะครับปรับเปลี่ยนสเปคได้นะครับส่งฟรีมีปลายทางรับบัตรเครดิตรับดิช็อปรับ Shopee SPayLater นะครับมีทีมงานที่ support ถ้าของมีปัญหาภายใน4 วันเปลี่ยนให้ใหม่เลยแล้วก็ถ้าของต้องเคลมผมก็มีของให้ใช้ระหว่างเราเคลมด้วย ดูครับโอเคนะได้อยู่ได้อยู่สเปคนี้นะผมการ์ดจอใบนี้ก็แนะนำปรับสัก Very Low ถึง Medium กำลังดีนะครับ Ultra High ยังไม่ค่อยไหวนะแต่แค่นี้ผมว่าก็โอเคแล้วนะ อุ้ยอะไรอ่ะนึกว่าเครื่องบิน การ์ดจอทำงาน 100% เลยครับทำงานเต็มที่เลย PUBG นี่ กินสเปคการ์ดจอสุดๆส่วน CPU นะครับ i3 ก็ ใช้งานเพียง 70% เท่านั้น เดี๋ยวเรามาแก้มือกับปืนคกอีกรอบหนึ่ง มันไม่ได้เหรอฮะ คือยังไงวะ บนบ้านเหรอบนบ้าน ตั้งทีไรนี่ตายตลอดยิงไงวะเนี่ย องศาได้ แล้วยิงไงอ่ะ ตายกูตาย <laughs> โอเคครับพับจีก็ประมาณนี้เล่นได้ลื่นหัวแตกเลย